สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดียามเช้าประเทศฝรั่งเศสค่ะ วันนี้วันหยุดนะคะ วันอาทิตย์น้องขวัญจะออกไปแว้นกับสามีค่ะ จะไปแว้นกันวันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ เอาบรรยากาศสวนเล็กๆ garden น้อยๆ ของน้องขวัญมาให้ชมค่ะ ดอกไม้บานเต็มเลย ดูสิคะ อากาศก็ดีดีก็เลยจะออกไปขับมอเตอร์ไซค์แว้นกันสักนิดนึงค่ะ ไปรับวิตามินซีค่ะ ดูสิคะ หมวกกันน็อคเขาก็โอ้โห protect จริง ๆ เลยค่ะ ใหญ่มาก น้องขวัญคิดว่าตัวเองเหมือนเอเลี่ยนไปทุกวันแล้วนะคะ ดูสิคะ แต่ว่าที่นี่ให้เขาให้ความปลอดภัยกับ Security มากเลยนะคะ ในการขับขี่ยานพาหนะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์หรือรถจักรยานนะคะ ต้อง protect ไว้ดีที่สุดค่ะ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะคะ เวลาใช้รถใช้ถนนร่วมกันนะคะ ต่างคนต่างช่วยเหลือ ไปกันค่ะ